คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผม Heng เจ็ดแปดเก้า Channel กับเกม Sweet Bonanza นะครับผม เป็นเกมค่าย พี พี นะครับผม เกมสล็อตค่าย พี พี นั่นเองฮะ ตอนนี้ก็มีงบมาพอประมาณครับ มีเกมซื้อฟิวเจอร์ได้นะครับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆไปฮะ ซื้อก่อนเลยครับ สิบไม้แรกถ้าได้ดีเราค่อยอัด เราค่อยถมครับ มันเป็นสเต็ปครับ ดูรายจ่ายของมันก่อนฮะ นี่แหละฮะ รายจ่ายน่าจะรู้เรื่องครับ แตงโม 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 ไป กล้วย banana banana โอเค เบอร์รี่ เบอร์รี่ โอเค แล้วตัวคูณอยู่ไหน โอ้ย ตัวคูณล่วงปิดจ็อบอย่างนี้สวยงามเลยครับ เก้าสิบสองบาท เออ เบอร์รี่ โอ้คูณสิบผม เอา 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 ล่วงยาว ล่วงพืช ล่วงพืชเลยฮะ เอามาหน่อยเถอะครับ โอเค เบอร์รี่ โอ้โห คูณสิบห้า ศูนย์จุดแปด จะได้อะไรไหมเนี่ย โอ้ หัวจะปวด แตงโม เอาละครับ งานหยาบๆมาแล้วฮะ หมายแรกก็หยาบเลยฮะ ทุนเราสองร้อยฮะ ไม่ใช่ปัญหา น่าจะคืนทุนได้ไม่ยากครับ ไป จบเกมฮะ ขาดทุนเล็กน้อยถึงปานกลางฮะ อุ้ย โอ้ย เรื่องฮะ รู้เรื่องฮะ มันยั่วให้เข้าจริงๆฮะ เพิ่มไปหน่อยฮะ ขยับไปทีละนิด ขยับไปทีละนิดฮะ หมายแรกไม่เป็นไร หมายสองมาต่อครับ แทงคูณแทงทบเข้าไปเลยฮะ ไป แอนดี้ม่วง เออเฮ้ย อุ้ย เบอร์รี่ แตงโม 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 แตงโมไม่เข้าฮะ เจ็บแสบปวดปวดอีกแล้ว มา องุ่น องุ่น อัง โอ้ไม่มีอะไรครับ โอ้ เงียบ เหงาเหงาเลยฮะ ลงแบบเหงาเหงาเลยครับ คูณสิบครับ สิบบาท โอ้โห คือยังไงครับเนี่ย มา แตงโม ดีม่วง โอ้โห คูณสิบหก เอาหน่อยเถอะ เอาหน่อยเถอะ จบเกม โอ้โฮ รวดเร็วเสียไม่มีครับ ปั่นทิ้งปั่นขว้างไว้ก่อนแล้วกันครับ ไปต่อครับ คืออัดเข้าไป ไม่มันก็ผมเนี่ยแหละครับที่จะไปก่อนครับ มา เอาหน่อยเพื่อน ไปแล้วไม้แรกผ่านไปครับ ไม้สองตบสองผ่านไปครับ ตบสามก็ตามไปครับ มาแล้ว บานาน่าครับ แตงโมครับ คูณสิบร่วงมาด้วยครับ เบอร์รี่ แคนดี้ อะไรก็ได้ครับ ทำไมไม่มาต่อล่ะครับ โอ้โฮ เหลือจะเชื่อ โอ้โฮ คูณสิบ คูณสิบ คูณแปด โอ้โฮ คูณเยอะแยะไปหมด แต่กลับไม่ได้อะไรครับผม อา ครับ โอ้ เอาหน่อยเถอะ เหลือสองไม้แล้ว อ้อ ไม้สุดท้ายครับ เจ็บปวดอีกแล้วครับ เจ็บปวดทุกไม้ครับ ขอไปอีกไม้ครับ เพิ่มเข้าไปอีก ไม่ได้เลิกกัน มา ไม่ให้กู กูหนีมึงแล้วนะ ขอขนาดนี้แล้ว ไป นี่ไง อ๋อ กูด้วยไง เออ สามสิบพอดีครับ มา โอ้ คูณสิบห้าเลยนะ แล้วคูณยี่สิบห้า โอ้โฮ ทำไมมีรายจ่ายแค่นี้ คูณสี่สิบแปด โอ้โฮ รายจ่ายน้อยเหลือเกินนะ แตงโมคูณสิบ เบอร์รี่ร่วงมาเปล่าล่ะ โอ้ ไม่ร่วงอีก อ๋อ คูณใช่ไหมเนี่ย มา ขอคูณ สาม โอ้โฮ โอ้โฮ คูณยี่สิบหก เบอร์รี่มา โอ้โฮ อะไรต่อเปล่าล่ะ ไป ไปครับ สวยงามครับ พอมีกำไรแล้วครับ เริ่มมีกำไรครับ อัดมาตั้งนานต่อเนื่องเครื่องร้อนๆ บานาน่า โอ้โฮ ปุ๊บ ๆ ๆ ปั๊บ องุ่น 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 โอเค แตงโม แตงโม โอ้ แตงโม แตงโมไม่มาครับ คูณยี่สิบสามเข้าไปครับช็อตนี้ เรื่อง อีกสองไม้ครับ โอเค อุ้ย ตัวคูณลงไปเปล่าล่ะ นี่ฮะ สิบสี่ฮะ โอเค โอเคครับ ฮะ
Oh my god!
โอ้ยอย่างนี้ต้องเอาไปทบทุนสร้างบ้านแล้วครับ
Wow!
ไปครับอัดมันเข้าไปฮะ เดี๋ยวรู้จักครับ ลุยดีครับจะรออะไรฮะ มา อ๋อ องุ่น โอ้โหคูณแค่ห้าครับคูณน้อยไปหน่อยฮะ อุ้ย scatter แถมอีกห้าไม้ครับองุ่นร่วงมาอีกตัวคูณร่วงมา คูณแปดแล้วด้วยแตงโมร่วงมาโอเค candy ฟ้า candy ฟ้าโอ้ยรู้เรื่องแล้วฮะ เอาไว้ไปต่อดิไปต่ออืมรู้เรื่อง โอเค บวกต่ออีกห้าไม้ครับ โอ้โห โอเค ห้าด้วยฮะ โอ้โหไม่มีอะไรต่อเนื่องครับ โอ้ยี่สิบเอาไป
Oh my god!
กับใครอยู่ครับ
Wow!
สิบไม้แตงโมฮะแตงโมฮะ องุ่นโอ้โหร่วงคูณสิบห้าเสียดายฮะ รายจ่ายน้อยไปหน่อยฮะแต่แต่ทุกไม้ผมก็โอเคครับ องุ่น กล้วยกล้วย กล้วยกล้วยแล้ว โอ้โหไม่มีอะไรต่อครับคูณแค่สองเอ้าบวกอีกห้าไม้ฮะ <coughs> เอาเรื่องนะฮะ ไปต่อดิ เอาละเงียบเลยฮะ มันแถมเยอะเกินไปหรือเปล่าฮะ มันถึงเงียบใส่ผมเลยฮะโอ้โห แคนดี้โอ้ตัวคูณก็ยังไม่มา โมมาแล้วองุ่นองุ่นโอเค ตัวคูณตัวคูณโอ้เก้าบาทคูณสิบสามไป ไม้เยอะแยะขนาดนี้บานาน่าไปกล้วยไปองุ่นร่วงสวยฮะ ตัวคูณร่วงมาอีกเก้โอ้เก่งจริงตัวคูณมึงร่วงมาสิช็อตแบบนี้ โอเค เฮ้ยแถมอีกห้าไม้นะฮะ <chuckles> แถมอะไรเบอร์นี้ ไป โอ้ยตัวคูณขนาดนี้มันไม่ให้ฮะแตงโม โอเคองุ่น กล้วยมาองุ่น เบอร์รี่มาองุ่น โอ้ยตัวโอ้ยพูดไม่ถูกละลิ้นพันนะ <coughs> ยาวไปฮะยาวไปฮะ ยาวไปฮะยาวไปฮะ ไปคูณยี่สิบโอ้ย ล่วงไปกับตาครับอุ้ย โอ้ไม่ได้อะไรเลยเหรอ มา ตัวแพงครับหัวใจคูณร้อยแล้วผมมีคูณสามสิบสองโอ้โห รู้เรื่องฮะ อือมา เหลืออีกไม้สุดท้ายแล้ว เรียบร้อยเงียบครับ ไม้นี้แตกไปฮะ ยี่สิบห้า ครับแถมกันไปยับยับ วันนี้ก็พอดีกว่าครับผม พอแล้วฮะ มีกำไรแค่นี้พอแล้วอย่าอยู่ต่อครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ Heng เจ็ดแปดเก้า Channel ครับผม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากค่ายเกมดีๆ อย่าง ufatwin แปดแปด ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนครับ บาย